สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปีใหม่มาเยือนถิ่นเมืองน่าน แหล่งต้นน้ำธรรมชาติของไทย และที่นี่นะคะยังเป็นแหล่งที่ปลูกเงาะมากที่สุดในจังหวัดน่านอีกด้วย ที่นี่ก็คืออำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเจ้า มาถึงที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะคะ อยากจะรู้ความเป็นมาของเงาะที่นี่ก็ต้องมาคุยกับหัวหน้าอ้นค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้าอ้น
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าเงาะที่อำเภอทุ่งช้างเนี่ยเขาเริ่มปลูกกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ ที่อำเภอทุ่งช้างนะครับก็มีการเริ่มปลูกเงาะตั้งแต่ปี 2538 นะครับโดย้มีเกษตรกรนำพันธุ์เงาะจากจังหวัดจันทบุรีนะครับมาเริ่มปลูกที่ตำบลและนะครับใน
โอ
ระหว่างนั้นก็เกษตรกรก็พบว่าพันธุ์เงาะที่ตัวเองนำมาปลูกนะครับก็มีความแตกต่าง จากพันธุ์เงาะเดิมที่ได้นำมาปลูกนะครับก็คือว่ามีรสชาติที่หวานกรอบร่อนแล้วก็
ค่ะ
ไม่ฉ่ำน้ำนะครับ
อื
ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับจึงมีการส่งเสริมให้มีเกษตรกรเนี่ยปลูกเงาะในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างมากขึ้นครับ
ม ค่ะ ก็คือเอาสายพันธุ์ที่เหมือนจากที่อื่นแต่มาปลูกที่นี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่า
ครับ ครับ
ดินเราไม่เหมือนที่อื่นชาวบ้านก็เลยนิยมปลูกกันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วที่จังหวัดน่านนี่อำเภอไหนปลูกมากที่สุดคะท่าน
ที่จังหวัดน่านมีการพื้นที่การปลูกเงาะอยู่ที่ 10,000 ไร่ครับ
อืม
แล้วก็มีพื้นที่ปลูกเงาะที่มากที่สุดที่อำเภอทุ่งช้างเนี่ยอยู่ที่ 4,000 ไร่
แล้วทางภาครัฐได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเงาะยังไงบ้างคะ
สำนักงานเกษตรเองนะครับก็มีโครงการในการที่จะสนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรนะครับเขาทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะครับตั้งแต่ปี 2560 นะครับโดยเน้นย้ำในส่วนของให้เกษตรกรรวมกลุ่มเพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิตนะครับ
อืม
พัฒนาคุณภาพผลผลิตแล้วก็สร้างเครือข่ายให้เกษตรกรเนี่ยมีความเข้มแข็งและพัฒนาผลผลิตของตัวเองให้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะหลังจากที่เกษตรกรได้ผลผลิตมาโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วทางกรมส่งเสริมมีการส่งเสริมเรื่องของการขายยังไงบ้างคะ
ครับ ทางสำนักงานเกษตรนะครับก็มีการ ประสานงานกับ ทางตลาดทั้ง Modern Trade นะครับแล้วก็ตลาดทั่วไปในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้จักกับเงาะของอำเภอทุ่งช้างเนี่ย
อืม ค่ะ
มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับ สินค้าเงาะของอำเภอทุ่งช้างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมในเว็บไซต์ตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรเช่นเดียวกันครับ
โอ้ แล้วเห็นว่ามีการจัดงานเงาะด้วยใช่ไหมคะงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เน้นเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคนะครับได้รับทราบถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของเงาะอำเภอทุ่งช้างนะครับเพื่อที่จะให้ สินค้าเงาะของอำเภอทุ่งช้างเนี่ยเป็นที่รู้จักของตลาดนะครับ แล้วก็มีการพาชมสวนนะครับก็เป็นได้รับความสนใจจาก ผู้เข้ารับชมงานแล้วก็ ตลาด โมเดิร์นเทรดที่เราเชิญมาเป็นอย่างยิ่งครับ
วันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าอ้นเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกเงาะของอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อบุญเรือน
ครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าคุณพ่อนี่ปลูกมาโอ้โห28 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อยากให้บอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าอัตลักษณ์ของเงาะของเราที่นี่เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
เงาะของอำเภอทุ่งช้างของเราที่นี่เพราะเนื่องจากว่า พื้นที่ของเรามันอยู่ใน หมู่บ้านที่อยู่ตรงนี้ที่ปลูกมันอยู่ในหุบเขาในพื้นที่ที่อาจจะเป็นแตกต่างกันกับที่พื้นที่ที่อื่น
ค่ะ อืม
อย่างที่อื่นอาจจะเป็นลุ่มน้ำอะไรเยอะนะแต่ที่ของเราจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในหุบเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าเงาะบุผาคือเงาะหุบในหุบเขาเนาะ
อ่า เงาะหุบเขา
มันเลยกลายเป็นมีรสชาติที่ว่าแตกต่างกับไป จังหวัดอื่นๆเขาก็เลยมีเอกลักษณ์ที่ว่าทำให้มันหวานและกรอบแล้วก็ร่อนไม่ฉ่ำน้ำอย่างนี้นะก็เลยทำให้เกษตรกรเราก็ปลูก
ค่ะ อ่า
ออกมาแล้วผลผลิตออกมาก็จำหน่ายไปสู่ ตลาดหรือว่าผู้ บริโภคเขาก็ติดใจก็เลย เป็นที่ไปที่มาของว่าเราต้องการจะปลูกเพิ่ม ในพื้นที่ตรงนี้ต่อ
ค่ะ แสดงว่าพื้นที่หุบเขาตรงนี้เนี่ยดินเราไม่เหมือนกับที่อื่นใช่ไหมคะพ่อ
ครับไม่เหมือนที่อื่น
ดินของเราเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
ของเราที่นี่มันในหุบเขานี่มันจะไม่มีเป็นดินปนทราย
อ่า
แต่ที่นี่มันจะเป็นดินล้วนกับดิน ที่ใช้กับ ในหุบเขาที่นี่จะมีใบไม้มีเศษไม้เศษอะไรมี
ค่ะ อื ม
ธรรมชาติที่เอื้ออำนวยกับในตรงนี้ด้วย
ช่วงไหนคะที่เป็นช่วงแบบว่าผลผลิตดีเลยเป็นฤดูกาลของเงาะนี่เดือนไหน
ถ้าว่าเป็นเงาะของอำเภอทุ่งช้างตรงนี้จะเดือนสิงหา
อ่า
เป็ นเดือนที่ว่าจะมีเงาะออกในพื้นที่เยอะ
เกือบเกือบปลายปีใช่ไหมคะ
แต่ครับปีนี้จะราคาก็สูงกว่าปีที่แล้วเนื่องจากว่าอากาศมันแล้ง
ค่ะ
ผลผลิตอาจจะมีน้อยตลาดก็มีความต้องการสูงก็เลยว่าปีนี้ก็ขายกิโล40
อืม ค่ะ
บาทครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อบุญเหลือเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
และนี่คือเงาะทุ่งช้างหวานกรอบร่อนอร่อยพิสูจน์ความอร่อยได้ที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเจ้า